ไปครับ หนึ่งรอบสนามครับเรามาดูกัน โอ้โหพี่อะไร มาเลยครับพี่อะไรมาเลยตอนนี้ เอาละครับพี่อะไรโอ้โหเอาแต่ลงกวางไม่ยอมครับนี่ครับล้อกวางเอาในขณะที่โซเมน แรงตกหรือเปล่าครับแรงยังดีอยู่ครับสำหรับล้อกวางเอาแต่พี่อะไรไปแล้วครับพี่อะไรโอ้โหแซงไปแล้ว เอาละครับต้องดูที่100 เมตรสุดท้ายครับ เอาผ่านโค้งมาจะเป็นอย่างไร พี่เลียอะไรยังคงนำตามมาด้วยโอ้โหเด้ ให้ ส่งกระจายให้ FC เลยครับเลียอะไรเอาแต่2-3ดูครับโอ้โหแรงตกครับ แรงตกครับสำหรับโซเมนล้อกวางแซงไปแล้วโอ้โห แล้วก็เป็นล้อกวางเข้าที่2ครับตามมาด้วยโซเมนชดูปถัมภ์ครับ